ทุกคนก็สามารถแนะนำเข้ามาได้เนาะว่าเด็กน้อยปีหนึ่งน่ะเนาะเพราะว่าจะกินนมมื้อละจักจักป๋องหรือว่าจักอ่อนเนาะเพราะว่าสองคนนี่กินเบิดแต่มื้อละสามหาสี่สี่ป๋องเท่านั้น สบายดีเด้อเทื่อหนึ่งพี่น้อง มาอัปเดตเป็นมื้อที่สี่เนาะมื้อนี้เนาะมื้อที่สี่แล้วก็ได้ตั้งเสาแล้วเนาะมื้อนี้ก็ได้ถือว่าได้เอาเสาเฮือนขึ้นแล้วแล้วก็ไปซื้อไม้ไม้เขาเอิ้นว่าไม้ตั้งมาอีกเนาะเบิ่งเสานี่ก็สิบสองตัวมันบ่พอเนาะพี่น้องเราต้องใส่ไม้อ้อมเด้เพื่อจะบางเพื่อแอมอันนั้นเนาะแอมแผ่นเรียบอ้อมเพื่อนนี่ถือว่าสร้างเพิ่นได้เอาเสาขึ้นแล้วเรียบร้อยก็บางเสาแล้วแล้วก็สิสิแอมเลยเนาะตามที่ถามสร้างเนาะเป็นเสาไม้สัก
เอาได้แล้ว
มาอัปเดตทุกมื้อเนาะมาถ่ายให้เบิ่งทุกมื้อ
ตัวแทะ
วันนี้ก็เป็นเวลาประมาณ
เส้นนอกนี่มันต้อง
สองโมงนะพี่น้อง
มันมันมันต้องอยู่เหลี่ยมตัวนี้แม่นบ่
ถือว่าสำเร็จไปอีก
เออถือ
เนาะขั้นหนึ่ง
ฮะ
เดี๋ยวห้องน้ำนี่แม่นแล้วแล้วเนาะยังแต่โบกทางนอกเท่านั้นยังแต่โบกทางนอกถือว่าแล้วเด้อเออเขาเจ้าหันบ่บ่ได้เฮ็ดรูแบบว่าบ่อนระบายอากาศเนาะก็มีหลายคนแนะนำมาให้เฮ็ดหม้องระบายอากาศแต่ย้านว่ามันมืดหั้นนะเพราะว่าบ่มีไฟฟ้า
เอาได้เว้ย
แต่อันนี้เราอาศัยแบบว่าปล่องปล่องจั่งซี้แหละพี่น้องปล่องทางหลังประตูนี่เนาะเป็นอันนี้แต่ว่าแล้วเบิดละบ้างแล้วเบิดละเนาะโบกแล้วแล้วทางในนี่ก็ได้ประตูประต่างว่าจั่งซี้แหละมันก็บ่ได้มืดปานใดดอกเนาะพี่น้องเนาะนี่เด้อเข้ามาลองอัดประตูเบิ่งนี่เนาะก็บ่ได้มืดเพราะว่ามันมีแสงส่องจากจั่งซี้เนาะเดี๋ยวก็จะโบกแล้วเรียบร้อยยังแต่ทางนอกหน่อยหนึ่งอืมจะสิก่อเรือนครัวออกเบื้องในนี่คันก่อออกออกมาเบื้องนี้เนาะสิก่อเรือนครัวออกมาอีกเบื้องนี้แล้วก็สิใส่ไม้นี่แหละไม้ซุมเหลือจากเอ่อจากหม้างเรือนเนาะสิหม้างตัวนั้นออกเนาะเออที่ว่าได้วางเสาวางหยังนะบ่กี้มามื้อนี้ได้เอา เอ็ม ร้อยเนาะ เอ็ม ร้อยกับนุ่มแหน่มาให้สร้างสร้างเฮ็ดห้องน้ำเขาเจ้าก็เมื่อละ สบายดีนี่เอ้ย
สบายดี
<laughs> ได้ยังกินข้าวเพล
ตำบักถั่ว
อ๋อ
ต้มปลาของเจ้า
ตำบักถั่วต้มปลา
ฟัน ปลาด้วยนะ มันผสมข้าวยาวก็บ่ได้ใส่หรอก
ก็ ถือว่าเนาะก็
มันผสมข้าวครึ่งตัวเดียวมันอยู่ตรง
น้องกินนมนี่ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำเนาะเพราะว่าอายุก็เท่าไหร่ที่ฮอดปีแล้วเนาะ สิบเดือนนะบ่สิบเดือนสิบเอ็ดเดือนนะบ่
ปลายไปปลาย
อืมจนสิฮอดขวบแล้ว แต่ว่ากินนมสองคนนี่พี่น้องสองคนนี่เนาะเบิดจักเท่าไหร่ก็มื้อหนึ่ง
เป็นขุนมันได้
ตีบ่ได้ขุนบ่
ปัน
ใส่ใส่จักบ่วง
ขอนเต้าห้อยหนึ่งใส่สามบ่วงครึ่งแล้วกัน
ต่อเต้าหนึ่งนี่บ่
โดย มีขอนเต้าเพียงใส่สามบ่วงครึ่ง
อ๋อ เออ
เพียงนี่ใส่สี่บ่วง
เออเออ
มันมีจาง
ยังว่าอยู่ในยังอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำนะกินนมนี่ยังบ่ทันได้หลายเลยนี่ ปกไว้ปกไว้
ก็จะถึงว่า
<laughs> นี่เด้เนาะหัวน้อง ที่มื้อนั้น ไหม้ตกใส่เนาะพี่น้อง เดิมอันนี้เนี่ย
นี่มันเป็นโต๊ะเกต
เดิมดีเนี่ยแหละเนาะแต่มันดีเนี่ยแหละแต่ว่าบ่ทันได้ตกเกต
อืม เลย เป็น
ตกใส่ คนนี้หนาใหญ่นะ ตะปูเหรอ
ปูแปดบ่มี
เออตะปูแปดเนาะเออเออเออ
มันจะสองโลนี่แหละ
โอเคโอเค ยังพอมีใส่อยู่บ่ล่ะตอนนี้
มีบ่หลายนะบ่พอหรอก
เออเออเออ
มีเวลาอยู่ก็
ปูหกยังหลายอยู่ ปูเออยังปูได้ใส่
ลูกสาวหันไปโรงเรียนเนาะ มากินข้าวเฮือนอยู่โรงเรียน
โดยไปเฮือนออกไป
อ่า มากินข้าวเฮือน
ไปโรงเรียน
อายุก็ได้ปีละพอดีได้ขวบหนึ่งแล้วพี่น้อง
ปีหนึ่งเดือน
ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำเด้เนาะคันกินนมใช่ไหมยังยังบ่ทันอันนี้ยังบ่ทันสมบูรณ์กับนมหั้นนะ
อืม
เพราะว่าเด็กน้อย ปีหนึ่งต้องกินนมได้กว่านี้ แต่อาศัยกินข้าวเนาะ
โดย
อาศัยกินข้าว เออ
มันใครแน่แล้วขี้จมแน่แล้ว
เออ
ตะกี้ขี้ขี้เบาเลยกินนมฟอง
แต่ก็เดือม เออ
เขาตีบุคุณบันไดนี่
เออ นมมะลิเห็นบ่
โดย
เออ
ก็นุ่มหมากไหมนะอยู่หน้า
เออ
ซื้อ ซื้อส่วนน้อยดอก ส่วนหลายซื้อนมตะกามาดีเองเด้
ว่านี่ก็เออซื้อนมดูแลกมาให้เนาะ
บ่อยากกินบ่รู้บ่ปานใด
สองกล่องว่านี่ เออ ดูแลกดูโป ซื้อมาให้
มันกันใคร
กลุ่มกลุ่มล้นเติบด้วยเนาะสองกล่องเนาะ
อืมผมเพิ่งเจออยู่
เออ
อันบตัวเก่า <laughs> บกลงกายเครื่องเลย
โอ้ เออบัดมันมอสิเบิดเดี๋ยวสิซื้อมาให้อีก
ดู ห้องหนึ่งได้แต่สี่หาวันสามสี่วันนะ
สองคนกินเนาะ <laughs> มันเปลืองเนี่ยได้ให้สองคนกิน
โอ้ยมันเปลือง โอ้ยสิมาให้วัน
<laughs>
เอากินนมตีละ
กินนมกินนม
กินนมบ่อิ่มได้เพิ่นหา ต้องกินนม
อืม
อืมเดี๋ยวเต็งอายตีละตู้ เดี๋ยวเต็งอายเดี๋ยวเต็งอายตู้ เนี่ยซึ่งมันเป็นแน่ จังหน่อยจังนอนอยากนอน
<laughs> อยากนอนนะ
อยากนอนแน่ วันสิบเก้า
โอ้
ไล่มาเต็มโดดซะ
เออเออ
ไล่มาหอดคือแบบปีสลูนี่แหละสองพันสิบเก้า
ออกมาในเดือนสามนี่ เขาบ่ได้ไล่นั่นหรอกอายุเจ้า
เนาะ
มันคือแตกเดี๋ยววันจันทร์
ก็ทุกคนกันสามารถแนะนำเข้ามาได้เนาะว่าเด็กน้อย ปีหนึ่งนะเนาะเพราะว่าจะกินนมมื้อละจัก
มาตั้งแต่
จักป๋องหรือว่าจักอ่อนเนาะ เพราะว่าสองคนนี่กินเบิดแต่มื้อละสามห้าสี่สี่ป๋องเท่านั้น ข้อยว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำหรือว่า ยังบ่ทันสมบูรณ์เนาะกับ กับกินนมหรือว่ายังขาดนมน้อยอยู่ กินนมน้อยนะ ก็ ลองแนะนำเข้ามาในเด้อเนาะว่าเด็กน้อยประมาณนี้ต้องกินนม หลายปานใดหั้นนะเนาะ หรือว่าต้องเสริมอาหารหยังแหน่
โอ้ยมาเป็นมันอยู่
เพราะว่าถ้าบางคนเนาะปีปีหนึ่งนี่ก็
หืม สิมาแกงกินเบิดหวาน แกงนุ่มจริงด้วย มาไปตื้อโอ้
ผู้นี้ผู้นี้อันคาดนะเนาะผู้นี้เนาะ
โดย
ผู้นี้อันคาดนะ
ข้านัวกับสิตั้งไข่เล็กน้อยดี
เออ กำลังคาดได้หน่อยหนึ่ง
ผู้นี้ ผู้นี้บ่ทันข้าน
หมอนี่มันเกิดก่อนนี้
เออ
ผู้นี้บ่ทันข้านเพราะว่า กำลังเซียนโตเด็กน้อยนะกำลังขยับโตน้อยนึงว่าซั่นซะ
โอ้ อืมอืม
ไปห้องหมอเมืองเพิ่นมาแห่บ่ออกแต่แท้มันยังผู้นึง
มานั่งขามาเบิ่งทุกมื้อเนาะทุกคนเนาะ มาติดตามทุกมื้อทุกมื้อ
มาเรียนกัน
หอดใจหอดใจก็สิอัปเดตให้เบิ่งเนาะ เอ้ย
<laughs> โอ้ยเขียว เขียวมันนี่เลยสีเหลือง
<laughs>
มันนี่ว่ากะ
ขาดนุ่มเนาะ
เป็นลุงชอง
กินนมบ่เพียงพอหั้นนะ ก็อยากให้ทุกคนแบบว่าแนะนำเข้ามาเนาะวิธีการแบบว่ากินนมเด็กน้อยส่ำนี้เนาะต้องกินนมหลายปานใด หรือว่าต้องกินจักออนจักขวดต่อมื้อหั้นนะ เพราะว่าเบิ่งน้องเนี่ยแบบว่า ก็ยังดีกว่าเก่าเนาะแต่ก่อนนั้นแฮ่งขาดหลายกว่านี้นะ
เรียนนาคู่ อ้าวที่คู่กันผู้เดียวปะนี่
แต่กินนมบ่เพียงพอนะ
มื้อนี้บ่อายเพิ่นเพิ่นบ่บ่อาย
ปกติแล้วก็ให้กินได้กว่านี้ได้อยู่บ่
ได้คือกัน
อืม
ข่อยข่อยตีจางกวน ยันคุมเพิงนี่
เออเออ
สัตว์
เนาะปกติก็น่าจะได้ได้กว่านี้เพราะว่า อีกอย่างถามว่ากินได้ก็เบิดไว้เนาะมันเปลืองแม่น
เออเปลืองอันนี้ก่อน
มันเปลืองเนาะพี่น้อง
นั่น
เราก็บ่มีเงินซื้อเนี่ยเนาะ
ตีปานกลางคูณปานไหนดู
ก็ได้แบบว่าให้ประหยัดกินแน่หั้นนะ ปกติแดดเล็กน้อยซ้ำนี่ต้องต้องกินได้หลายหั้นนะ เออ
ตีคุณคุณ
อืมๆ ก็สำหรับมื้อนี้ก็สิเมื่อก่อนเนาะพี่น้อง มาอัปเดตให้เบิ่งอีกมื้อนึงเนาะเอาไว้อยู่ไว้เอ็มร้อยนี่หึ เอาไว้อยู่บ่ มันเดือมันเดือ ซื้อเอ็มร้อยมาให้สร้างแต่ว่ามันสร้างคิดว่าสร้างเฮ็ดห้องน้ำยังยังอยู่ <laughs> ก็จะเมื่ออะไรอ่ะเอา นี่เด้อหอยไปเสา เดี๋ยวสิไปซื้อตะปูมาให้ ตะปูแปดเนาะ
จะส่งโลเด็ดตัวสาวแขวมันยังเบิด
เออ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  สิกลับก่อนเนาะพี่น้องไปซื้อตะปูให้สร้างก่อน ไว้พอกันเป็นมืออื่นเนาะ มืออื่นคาดว่าคือสิได้แอมได้แหละ แต่สิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเนาะ แล้วก็ สิเฮ็ดคลิปแบบว่าติดตามครอบครัวเขาเจ้าไปตลอดเนาะ คอยติดตามไปนำกันเด้อเนาะพอกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบใจที่รับชมเด้อ สบายดี